ของดีด้วย
หนึ่งหมูหันกำแพง แหมคัดสรรเอาสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันครับ เงิน ตัวใหญ่เก่งเล็กอะไรครับบุกไม่ผีผามบุก รอจังหวะไปเรื่อยๆ
อันนี้ท่านกำนันบุญส่งเนี่ยขึ้นไปแล้วครับ ยังเหลือ นี่เลย ถ้าเข้าไปในนี่ได้ติ๊บยืนเลยนี่ มา หมอคางดำ ดาราจอแก้วครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ฉายาดาราจอแก้ว เจอกับพรพิชิตเล็กศิษย์พรพิชิต ขวาเจาะ ลัวที่ไหนครับ คนพรหมพิรามครับน้ำเงินขวายาวๆจากเมืองเพชร แข้ง ลูกทรงเสียเปรียบก็จริงกับทางด้านฝ่ายแดงแต่หัวใจใหญ่กว่าตับ ส่วนน้ำเงินนี่สายภูทรเจาะ อย่ายุบอย่าช็อตให้เห็นแค่นั้นครับพรพิชิตเล็ก ฉายาฉลามขมั่มเหยื่อเอาขวาคืน จะไปยากอะไรนะครับสำหรับพรพิชิตปอปวินขุนเขียว พ่อของทางด้านน้ำเงิน ยับเข้ามา แข้งซ้ายขวาแข้ง เม็ดต่อเม็ด เยอะขวาลำตัวขวาเจาะ เล็กพลิกขี้หนู ขวายาวๆที่หนึ่งหมอคางดำ เอาครับพรพิชิตไม่หนีตั้งทรงแล้วครับตั้งทรงอาวุธสู้ แข้ง อิทธิพงษ์ห้วยหงทองครับ กรรมการผู้ชี้ขาด โอ้โหดูเม็ดต่อเม็ดใครหลุดใครรวม ใครจะหลุดใครจะรวม อาทิตย์500อาทิตย์น้ำเงิน500เขียว เพชรสปบอกเอาไป500ไม่หนีพอไม่ใช่เล็กไม่หนี อาทิตย์500ลูก จากลุงเพชร จบยกที่หนึ่ง
ไม่ถึงนะครับประมาณ10 โลครับ บ้านเกิดท่านพ่อวันพรุ่งนี้มีมวยฟรีให้ได้ชมครับ
ดูจักเรศจักแหลม นี่ซูมใหญ่เลยครับ ความสวยความงามของ
โอ้โหดูสวยความงาม พร้อมกับโปรโมเตอร์ร่วมวันนี้หลายๆท่านครับเสี่ยหานเทพาคินอาจารย์แมง หนึ่งหมูหันกำแพง คัดสรรเอาสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันครับ เก่งเล็กตัวใหญ่เก่งใหญ่ตัวเล็ก เรียกว่าฝ่ายแดงลูกครึ่งนี่รุ่นเดียวกันไม่มีใคร ต่อกรได้นะครับ ไม่มีใครต่อกรเขาได้นะครับ ต้องมาเจอขยับ ใหญ่ๆขึ้นมาครับอย่างพรพิชิตเล็ก แม่เปรียบเสมือน มวยหญิงอย่างเพชรจีจ้านะครับ ขนาดเป็นมวยหญิงครับรุ่นเดียวกันคู่ต่อกรไม่มีครับจะต้อง มาสู้กับมวยชาย มันก็ต้องให้มีส่วนได้เปรียบเสียเปรียบกันละครับ ถ้าเชียร์เก่งเล็กก็ต้องไปลูกครึ่ง ถ้าเชียร์ มวยตัวใหญ่ก็ต้องไปฝั่งน้ำเงินครับ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ บนเวที ยังรัดกุมละเอียดกันอยู่ครับ กรรมการกิติพงษ์ห้วยหงทองเอา จากช่อง 24U จับมาได้ครับดูครับความคล่องแคล่วของเจ้าเพชรนาคาครับ ฝรั่งลูกครึ่งตัวนี้ราคาแพงนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ค่าตัวสูงนะครับ เครดิตโปรโมเตอร์ล้วนๆผมพยายามติดต่อมารายการของผมยังไม่เคย ส่งได้เลยครับ เครดิตโปรโมเตอร์ล้วนๆครับ ยังไม่เคยได้เจ้านาคาเพชรเจริญตัวนี้ไปโชว์ในรายการของผมเลย ต้องให้เครดิตเลยครับโปรโมเตอร์แขกคุ้งวารีบุญธรรมมอเตอร์สวิตเอ้าดูครับ โอ้โห วันที่ 13 ที่อุทยานริมปิงครับในเมืองกำแพงเพชร กับศึกใหญ่ครับ ผู้นำรายการในศึกวันมาตุภูมิวันพุธที่ 13 อย่างก้องโนวาบางแสนไฟขับกับเวนอมลักกี้บันเทิงลูกแสงตะวันสอพาราชกับมงคลเดชเล็ก พอพิมพ์อ่อนครับกับศึกวันมาตุภูมิ ที่จังหวัดกำแพงเพชรรอบเย็นท่านกำนันพยุง 23 เทศบาลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ของทีมงานสอนรามมวยไทย บัตรราคา 20 บาทดูกันได้2 รอบ กลับมาติดตามครับ ฮัตตันลิชชี่กอร์ดอนหรือว่าเพชรนาคาเพชรเจริญ น้ำเงิน ตัวใหญ่ เก่งเล็กนะครับ วันนี้ผลงานจะเป็นอย่างไร พรพิชิตเล็ก สายเลือดนักมวยครับพรพิชิตปอเปาอิน มาครับต้องรัดกุมนะครับเพราะว่าเจ้าฝรั่งน้อยนี่ไม่ธรรมดาแน่ ขยับข้ามชั้นมาเจอรุ่นพี่ขึ้นไปอีก จะเก่งไปถึงไหนครับขยับ เยอะ แข้งขวา พรพิชิต สาวจะเข้าไปโดนแข้งขวาโต้ ลัดยีบมา ตี มาเลยครับ เดี๋ยวดูครับ ว่าสติปัญญามันสมองของใคร แม่ไม้มวยไทยรุ่นไหนจะเก่ง ใกล้ๆเลย ขวาลุก เพชรนาคา เข้าไปโอ้โหหลุดครับ ต้องไกลกว่านี้ครับโอ้โหโดนทีบแล้วก็พลิกเหลี่ยมโอ้โห ลูกนี้น้องสอนพี่ โอ้โห โมโหหรือเปล่าครับ โมโหหรือยัง พรพิชิตเดินเข้าไป ทีบ วงในเสียบตีเพชรนาคา ลุกเขย่าไม่ออกครับกรรมการแกแยกเปิดมือ ยังละเอียดในครับบุกไม่ผีผามบุกรอจังหวะไปเรื่อยๆ เจอเหลี่ยมดันครับ ตี พรพิชิต เพชรนาคา วงในยังไม่ถนัดครับหมดยก การขยับรถของท่านด้วย วันนี้ขอบคุณเลยครับกับทางด้านสปอนเซอร์หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่จอเจริญ นาเซอร์วิสนะครับนึกถึงแอร์รถยนต์นะครับ แอร์สปอนเซอร์เยอะครับวันนี้ บนเวทียก 4แล้วครับ ดูซิว่าความจริงของใครจะใกล้ที่สุดความจริงของใครจะใกล้ที่สุด เชื่อในสิ่งที่เท็จ เท็จในสิ่งที่เชื่อครับ เก่งเล็กตัวใหญ่เก่งใหญ่ตัวเล็กสับ เสียบ คุณสับผมเสียบ ตี อุ้มไปอุ้มไปใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ ขยับเข้าไปหาครับพรพิชิตเล็ก เนื้อโอ้ย โดนตัวเล็กหักทิ้งเอา โอ้โห จะเก่งไปถึงไหนครับเอา ว่าต่อครับ เวลายังมีอีกเยอะ ลุยลงมานา ยุบไปยุบช็อตไปช็อตครับลุกนะโดนสับมาแล้วครับโอ้โห บุกทะเลทะลาไม่ได้แล้วครับต้องมีอาวุธนำเพราะว่ามันกระดูกแข็งอย่างนี้ครับเพชรนาคา เที่ยวจริงๆมาก ร้อง ตี บิด โอ้โหรัดกุมเลยครับ ไม่มีช่องที่จะให้ พรพิชิตเล็ก เข้าได้ถนัดเลยครับมา สับ หักทิ้งอีก จิ๋วแต่แจ๋วครับเอา ยังต้องเดินตามล่าเข้าหาต่อครับพรพิชิตเล็ก ต้องสวมบทผู้ร้ายก่อนเลยครับ พรพิชิต จะหยุดความแรงของเจ้าเพชรนาคาได้ไหมครับสับ แทง ว่าไปครับ ขยับเข้าไป ความพยายามของพรพิชิต เฮ้ย ตี กินรวบเลยครับ หมดยกสี่
ยังเหลือเต็มถังเลยครับดักแฮม จะเก็บทุกเวอร์ชันกับดักแฮม ตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่บุญธรรมออโต้เซอร์วิส กับน้ำมันเครื่องดักแฮม เกียรติของอะไรนะก็จะเป็นทางด้านของท่านผู้ใหญ่วันลบ พุ่มโตกับพุ่มโตกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ตำบลแม่พูน3ท่านกับคู่หน้าอีกสักครู่ยกสุดท้ายมาดูกันต่อครับ
โอ้โห แม่แล้วจะต่อยกับใครครับเพชรนาคา แม่สุดๆเลยร่างกายดี แม่บทอยู่เลยครับภาษามวยบอกบทแล้วอยู่เลย แม่คู่หน้าคู่เอกคู่ที่หนึ่งครับ โยธาริศกับโดโด้ อันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ ลดอุณหภูมิไปก่อน ตีเชิดกระโพรัว เอา เล็กหักใหญ่ครับ เอาไม่เป็นไรอีกแป๊บเดียว ทีม คนละชั้นครับวันนี้ภาษาบวย ทีม แกต่อยยากครับเพชรนาคา จูจี้จุกจิกมีลูกแข็งแรง แม้จะเสียเปรียบรูปร่างครับ เข้าไม่ถึงครับพลอยพิชิตเล็ก หมดยกสุดท้าย รอฟังการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงครับ รับคะแนนที่1ที่2ที่3ครับไม่น่ามีปัญหาครับ เพชรนาคา เพชรเจริญ
วินอีกแล้วครับเจ้าหมอคางดำจากเพชรบูรณ์